ค่ะวันนี้เราก็อยู่ ในโปรแกรม Adobe Animate นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างเกมง่ายๆค่ะ เป็นเกมนับจำนวนสิ่งของ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างเกมนะคะ ขั้นแรกเราไปที่ไฟล์ New ขึ้นมา New ค่ะ New ไฟล์ขึ้นมา จากนั้นเมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ กด Create ค่ะ เมื่อ Create มาแล้วก็จะได้หน้าจอว่างๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่พื้นหลังกันนะคะ หน้านี้เราจะทำเป็นหน้าเริ่มต้นค่ะหรือหน้ากดเริ่มเล่นเกมนั่นเอง สีพื้นหลังถ้าใครอยากใส่ในผ่านโปรแกรมก็เลือกที่ถังสีตรงนี้แล้วก็ใส่สีลงไปได้นะคะ แต่ถ้าใครมีพื้นหลังอยู่แล้ว ที่ดาวน์โหลดมาแล้วเราก็สามารถ เพิ่มเข้ามาใส่ได้นะคะ โดยไปที่ไฟล์ import อ่า เลือกเป็นพื้นหลังนี้นะคะ ที่ทำมา เมื่อเราได้พื้นหลังมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ มาสร้างปุ่มกันค่ะ เป็นปุ่มกดเริ่มเกมนะคะ ตรงนี้จะเลือกเป็นวงกลมนะคะ อ่า เมื่อเราสร้างวงกลมเสร็จนะคะ คลิกที่วงกลมค่ะแล้ว คลิกขวานะคะ เลือกไปที่ convert to symbol ค่ะ เลือก button นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นตั้งชื่อนะคะ แล้วแต่เราจะตั้ง ตั้งว่า จี หนึ่ง ก็ได้นะคะ ตั้งตามเลยก็ได้ค่ะ จี หนึ่ง จากนั้น ดับเบิลคลิกเข้าไปในวงกลมค่ะ กดกด go เพื่อเป็นการเริ่มเกมนะคะ เปลี่ยนสีตรงนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็ คลิกที่คำสั่งนี้นะคะ จะเป็นปรับขนาด เมื่อเราขยายได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ มาที่ over ค่ะ คลิกที่ over แล้วก็กดคลิกขวาค่ะ แล้วก็มาที่ insert keyframe ค่ะ จากนั้นเปลี่ยนสีค่ะ เราจะใส่เป็น สีอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการ แล้วก็มาที่ดาวค่ะ insert keyframe อีกครั้งค่ะ เปลี่ยนสีค่ะ เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ กดกลับมาค่ะ ที่หน้าแรกของเรา ทีนี้เรามาใส่ชื่อเกมกันดีกว่าค่ะ เกมของเรามีชื่อว่า ลองนับ ลองนับซิปลาหมึกมีกี่ตัว ต่อไป เราก็จะมาเพิ่มหน้าที่สองนะคะ คือหน้าเกมของเราเรามาที่ insert ค่ะ แล้ว กดที่ scene ก็จะเป็นซีนที่สองนะคะ ซีนที่สองเราก็ นำภาพพื้นหลังที่เราต้องการเข้ามาใส่ได้เลย แบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ ใน ซีนที่หนึ่งของเรานะคะ ยังไม่สามารถกดถัดมาซีนที่สองได้ เดี๋ยวเรากลับไปซีนที่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาใส่ โค้ดคำสั่งนะคะ ให้ลิงก์ไปซีนที่สองค่ะ คลิกที่ปุ่ม go นะคะ จากนั้นกด เอฟ เก้า หรือว่าเราจะกดคลิกขวาตรงนี้นะคะ แล้วมาที่ action ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่โค้ดลงไปเลยนะคะ โค้ดก็พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ ก็คือ เมื่อเราคลิกที่ ตัว G ตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ อ่า จี หนึ่ง จี หนึ่ง คือปุ่ม go ของเราใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำให้คำสั่งนั้น กด next ไปเฟรมถัดไปนั่นเองค่ะ ทีนี้เราเราจะมาทำหน้าเฟรมที่สองกันค่ะ ให้มันเป็นเกมนะคะ มาที่ตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นซีนที่สอง นะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ เราจะอันนี้เราจะตั้งค่าเป็น static text ธรรมดานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ส่วนตรงกลางตรงนี้ที่เราจะใส่คะแนนนะคะ ก็จะเป็น เลือกเป็น dynamic text นะคะ ส่วนตรงนี้เลือกเป็นตัวนี้นะคะ เป็น use device นะคะ ฟอนต์นะคะ เราต้องการปลาหมึกกี่ เราต้องการปลาหมึกกี่ตัวเราก็ กด Animate นะคะ แช่ไว้แล้วก็ลากเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามจำนวนปลาหมึกที่เราต้องการ ให้มีนะคะ ตอนนี้กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่อ่าแปดแปดตัว น่าจะพอแล้วนะคะ อ่าเอาสักแปดตัว เก้าดีกว่า เก้าตัว โอเคค่ะ ตรงนี้คือจำนวนของปลาหมึกของเรานะคะ และทีนี้ เมื่อเราได้ปลาหมึกตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ เจ้าตัวปลาฉลามที่เราเตรียมมาด้วยนะคะ ใส่ตัวปลาฉลามเพื่อถ้าเด็กๆเกิดนับผิดแล้วไปนับตัวปลาฉลามด้วยเนี่ยก็จะลบหักหนึ่งคะแนนนั่นเองค่ะ เราไปที่ ไฟล์นะคะ จากนั้น import ได้ปลาฉลามเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ปรับขนาดปลาฉลามค่ะ ย่อลงหน่อย เหมือนเดิมค่ะ เลือกเมาส์ตรงนี้แล้วกด Animate แช่ไว้นะคะ แล้วกดลากเลยค่ะ เราต้องการให้มีฉลามกี่ตัว ก็ได้นะคะ ตามใจเราเลย เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะ ทีนี้ เรามาที่ปลาหมึกตัวแรกนะคะ เราจะใส่ไปทีละตัวนะคะ ก็คือ มาที่ convert to symbol ค่ะ เลือกเป็น movie clip นะคะ จากนั้นกดโอเค ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทีละตัวทำไปเรื่อยๆเลย Convert to symbol enter อย่าลืมนะคะ ต้องเลือกเป็น movie clip นะคะ ทีนี้ก็มาใส่ให้ปลาฉลามด้วยค่ะ ปลาฉลามเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ Convert to symbol เลือกเป็น movie clip แบบนี้ค่ะ จากนั้นมาที่ปลาหมึกตัวแรกค่ะ เราจะตั้งชื่อนะคะ เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง แล้วกด enter ค่ะ ตัวที่สองเป็น เอ็ม สอง enter ค่ะ ตัวที่สาม ก็เป็น เอ็ม สาม ตัวที่สี่ก็ เอ็ม สี่ ค่ะ
เอ็ม ห้า ตัวนี้ก็ เอ็ม หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม เก้า ทีนี้มาที่ฉลามค่ะ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบเอ็ด เอ็ม สิบสอง เอ็ม สิบ ตัวนี้เป็น เอ็ม สิบสาม เอ็ม สิบสาม ตัวสุดท้ายค่ะ
ตัวนี้เป็น เอ็ม สิบสี่ นะคะ จากนั้นก็ต้องมีถุงมือค่ะ ถุงมือไว้จับปลา มาที่ไฟล์ของเรานะคะ import รูปเข้ามาค่ะ เป็นภาพถุงมือนะคะ หรือใครอยากวาดก็ได้นะคะ นี่เอาถุงมือไว้ตรงนี้ นี่ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เจ้าถุงมือเราก็ต้องสร้างเป็น symbol เหมือนกันนะคะ มาที่ convert to symbol ค่ะ แล้วเลือกเป็น movie clip เหมือนกันนะคะ แล้วกดโอเค ซี ซี ค่ะ กด enter ค่ะ ตรงนี้เราก็ต้องตั้งชื่อนะคะ ตรง dynamic text ตรงนี้เราตั้งว่า ที ที แล้วกันค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่โค้ดกันนะคะ มาที่ layer ข้างล่างค่ะ กด action ตรงนี้ค่ะ เมื่อเรากด action เข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าต่างใส่โค้ดเปล่าๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาใส่โค้ดเลยนะคะ โค้ดนะคะก็คือคำสั่งก็คือจะให้ตัว ที ที เนี่ยเป็นสกอร์คะแนน แล้วเมื่อคลิกนะคะกดด้วยคำสั่ง drag and drop นะคะ ตรงนี้ก็คือ start drop นะคะ ให้ตัว ซี ซี เนี่ย ก็คือเจ้าถุงมือเนี่ยมันจะติดเมาส์เราขึ้นมาด้วย เพื่อเราจะเอาไปใช้ในการจับปลานะคะ ส่วนตัวปลาหมึกนะคะ ก็คือชื่อ เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้ค่ะ เราก็จะตั้งให้เป็นสกอร์บวกๆนะคะ ก็คือให้บวกไปทีละหนึ่งนั่นเองค่ะ บวกไปทีละหนึ่ง เราจะตั้งเรื่อยๆนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆจนถึงปลาหมึกตัวที่เก้านะ เดี๋ยวเรามาตั้งไปด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัวที่หกก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ สกอร์บวกบวก ส่วนคำสั่งข้างล่างนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หก เอ็ม เท่ากับนั้นนะคะ ก็คือเมื่อเราเอาเมาส์ไปถูกเนี่ย เมื่อเราเอาเมาส์ไปถูกเนี่ย วัตถุของเราก็จะหายไปนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการนับไปทีละตัวแล้วก็จะหายไปทีละตัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสกอร์บวกบวก เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆจนถึง ปลาตัวที่สิบสี่เลยค่ะ ทีนี้เราก๊อปโค้ดมานะคะ ก๊อปโค้ดตรงนี้ค่ะ Ctrl C แล้วก็บรรทัดต่อไปก็ Ctrl V นะคะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนค่ะ จากหกแล้วก็จะเป็นเจ็ด ตัวคำสั่งตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดด้วยนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเจ็ด หรือตรงไหนอีกคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นเจ็ดเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นเจ็ดค่ะ ถัดมา Enter ลงมาบรรทัดถัดไปแล้วก็วางค่ะ ตัวนี้ตัวที่แปด
แปด ตรงนี้ก็เป็นตัวที่แปด ตัวที่แปด M แปด M แปด แล้วก็ M แปด ถัดมาค่ะอ่าปลาหมึกตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เป็น M เก้า ก็ M เก้า ตรงนี้เป็นเก้า ตรงนี้ก็เป็นเก้า ตรงนี้ก็เป็นเก้า
แบบไปค่ะอันถัดไปนะคะ ตรงนี้เราตั้งให้มันเป็น เอ็ม สิบ ก่อน เอ็ม สิบ ตรงนี้ก็เป็น สิบ สิบ แล้วก็ เอ็ม สิบ ตรงนี้ก็เป็น สิบ ค่ะ แต่ตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเรานับปลาฉลามไปด้วยเนี่ย คะแนนของเรานะคะ มันก็จะเพิ่มนะคะ เพราะเรายังเป็นสกอร์บวกๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้มันเป็นติดลบค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนคำสั่งตรงนี้นะคะ ให้เป็นลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสกอร์ลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ลบเท่ากับหนึ่งแบบนี้ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็จะได้เป็นเมื่อคลิกโดนปลาฉลามเนี่ยก็จะหักหนึ่งคะแนนแล้ว ก็จะหักลบไปหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะก๊อปโค้ดของตัวนี้นะคะ Ctrl V เป็น เอ็ม สิบเอ็ด ค่ะ เปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด
นะคะ ตรงนี้ก็สิบเอ็ด สิบเอ็ด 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 สิบสอง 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 เอ้ยสิบสามแล้ว สิบสาม ตรงนี้ก็สิบสาม สิบสาม เอ็ม สิบสาม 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 อ่า มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เอ็ม สิบสี่ สิบสี่ แล้วก็สิบสี่ สิบสี่ ตรงนี้ก็เป็นสิบสี่ แล้วก็สิบสี่ แล้วก็สิบสี่ค่ะ
เมื่อเราได้โค้ดครบแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กดออกเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาลองรันดูนะคะว่าจะได้ไหม go มาที่ถุงมือกดแช่ที่ถุงมือนะคะปลาหมึกหายไปแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองเดี๋ยวเราจะลองพยายามไม่ให้โดนเจ้าตัวปลาแต่มันโดน เก็บเก็บเก็บแบบนี้นี่เองค่ะ แต่ทีนี้เมื่อโค้ดของเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเหมือนอยู่ในทะเลเนาะ เพราะว่าปลาหมึกแล้วก็ปลาฉลามของเรานะคะ มันยังว่ายน้ำไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำให้มันว่ายน้ำกลับไปกลับมาได้ด้วยนะคะ ก็ double click เข้ามา มาที่ไทม์ไลน์ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีทีนี้ค่ะ เรามาที่ปลาหมึกตัวที่สองได้เลยค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เราก็ตั้งตามวินาทีที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วจากนั้นก็ insert keyframe ค่ะ ใส่ classic tween ค่ะ ลากปลาหมึกมาตำแหน่งที่เราต้องการให้เจ้าปลาหมึกลอยมานะคะ อืม ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วก็ปลาหมึกตัวถัดไปเลยค่ะ เหมือนเดิม
ค่ะ เดี๋ยวไปคลิกเข้ามา เลือกวินาทีที่เราต้องการ insert keyframe Classic Tween หรืออยากให้หรืออยากให้เจ้าปลาหมึกวิ่งต่อก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ insert keyframe ใส่ Classic Tween เข้าไป จากนั้นก็ลากเจ้าปลาหมึกมา แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดกลับมาค่ะปลาหมึกตัวถัดไป ดับเบิลคลิกค่ะ ใส่วินาที insert keyframe Classic Tween เสร็จแล้วก็กดกลับมาค่ะปลาหมึกตัวต่อไป insert key ถึงไหนแล้วเนี่ย ตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาถึงตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้ามา เลือกเฟรมที่ต้องการ insert keyframe ใส่ Classic Tween ลากปลาหมึกมาจุดที่เราต้องการ กดกลับค่ะตัวต่อไป insert กดผิดอีกแล้วตัวถัดมาก็เหมือนเดิมค่ะ insert keyframe Classic Tween insert double click insert keyframe Classic Tween insert keyframe Classic Tween แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ insert keyframe Classic Tween กดจับค่ะปลาฉลามค่ะ Insert keyframe Classic Tween ลากปลาฉลามค่ะ กดกลับมาค่ะ ตัวต่อไป Insert keyframe ฉลามตัวถัดไปค่ะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน คลิกขวา Insert keyframe แล้วก็ Classic Tween ตัวถัดไป Insert keyframe Classic Tween ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ Insert keyframe Classic Tween
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมา Control Enter นะคะ รันดูเป็นครั้งสุดท้ายของเราค่ะ กด go เกมของเราคือลองนับซิปลาหมึกมีกี่ตัว กด go ค่ะ อืม นี่ค่ะ ปลาหมึกก็จะลอยแบบนี้ค่ะ ลองจับ อืม จับปลาหมึกตัวที่หนึ่ง จับปลาหมึกตัวที่สอง จับปลาหมึกตัวที่สามแบบนี้ค่ะ ถ้าจับโดนปลาฉลามก็จะลบไปหนึ่งคะแนนนะคะ จับปลาฉลามก็จะลบไปหนึ่งคะแนนอย่างนี้ค่ะ หรือจับปลาฉลามอีกก็ลบไปหนึ่งคะแนนแบบนี้ค่ะ ลองเอาไปทำเล่นดูนะคะ เป็นเกมง่ายๆนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ที่เพิ่งเริ่มนับเลขนะคะ เป็นเกมง่ายๆค่ะ ที่ต้องพึ่งไหวพริบนะคะสำหรับเด็กๆเลย เป็นเกมที่เล่นสนุกนะคะ แล้วก็ยังได้ฝึกความรู้นะคะ ทั้งการ นับเลข การแยกสีด้วยนะคะ แล้วก็การ แยกประสาทตาของเราด้วย ไปลองดูกันนะคะ